มาดูกันที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ ก็ได้มีการเตือนภัย กระบะนั้นชนกับแท่งปูนแบริเออร์ที่วางกั้นหลุมแนวก่อสร้าง ไม่ติดแผ่นป้ายติดเตือนนะคะ แล้วก็สัญญาณไฟจราจรอย่างชัดเจนค่ะ จากกรณีที่ทางจสร้อยได้นำคลิปอุบัติเหตุจากกล้องหน้ารถยนต์กระบะคันหนึ่งนะคะ ซึ่งขับมาตามถนนทางหลวง หรือว่าถนนเทพราชลาดกระบัง ที่วิ่งระหว่างลาดกระบังมุ่งหน้าเข้าจังหวัดสมุทรปราการในช่วงของรอยต่อระหว่างศีรษะจระเข้น้อย ขึ้นสะพานข้ามคลองกาหลง หมู่ที่ เจ็ด ตำบลเปรง อำเภอบ่อทอง จังหวัดสมุทรปราการ เป็นในช่วงที่เกิดอุบัติเหตุนะคะ เป็นช่วงเวลากลางคืน เวลาประมาณ ห้าทุ่มของวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามวันเวลาที่ปรากฏบนคลิปค่ะ ในวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปตรวจสอบอย่างที่เกิดเหตุก็พบว่าถนนสายดังกล่าวในพื้นที่ของจังหวัดสมุทรปราการ อยู่ระหว่างการก่อสร้างถนนและสร้างสะพานข้ามแยก และมีการวางแท่งปูนแบริเออร์ปิดกั้นแนวก่อสร้างเป็นทางเบี่ยง ให้รถสามารถวิ่งผ่านได้เพียงเลนเดียว ส่วนอีกฝั่งสะพานเป็นพื้นที่รับผิดชอบของศีรษะจระเข้น้อย เขตลาดกระบัง โดยมีแนวคลองกาหลงนั้นเป็นจุดแบ่งเขตระหว่างลาดกระบังและจังหวัดสมุทรปราการซึ่งในระหว่างที่ผู้เสียหายขับรถมาจากลาดกระบังนั้นมุ่งหน้าเข้าเขตจังหวัดสมุทรปราการ ก่อนถึงที่เกิดเหตุเป็นสะพานข้ามคลอง ผู้เสียหายนั้นได้ขับรถขึ้นสะพาน ซึ่งเป็นทางชันและสูง ทำให้รถนั้นเกิดการกระโดดเล็กน้อย ซึ่งบนสะพานนั้นมีไฟถนนนั้นติดอยู่ประมาณ สองถึงสาม ดวง แล้วก็เห็นเฉพาะบนสะพาน แต่พอลงสะพานนั้นมองไม่เห็นนะคะ มองไม่ชัดว่ามีแท่งปูนแบริเออร์นั้นตั้งกั้นแนวก่อสร้างถนนที่ขุดจนเป็นหลุมลงไปขนาดใหญ่ ทำให้รถนั้นพุ่งชนแบริเออร์นั้นอย่างแรงค่ะ จนหม้อน้ำนั้นแตก หน้ารถนั้นยุบเสียหาย และล้อหน้าข้างขวาได้ตกลงไปในหลุมดังกล่าว ซึ่งในวันนี้ผู้สื่อข่าวก็ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบก็พบว่ามีการนำดินลูกรังนั้นมาทำการถมปิดหลุมดังกล่าวแล้ว แล้วก็จะมีการวางแนวแท่งปูนแบริเออร์ใหม่ พร้อมทั้งติดตั้งสัญญาณไฟเตือนแนวก่อสร้างค่ะ
สนับสนุนโดยสารแดง บีเฮิร์บ